สวัสดีค่ะมาพบกับเสือหิวกันอีกหนึ่งคลิปแล้วนะคะวันนี้เรามีเมนูน้ำพริกง่ายๆมาฝากกันวันนี้เราจะมาชวนเพื่อนๆทำน้ำพริกโจรกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะวัตถุดิบของเราก็มี กะปิ กุ้งขาว น้ำปลา น้ำตาลมะพร้าว มะนาว หอมแดง พริกจินดาสีแดง พริกขี้หนูสวน ก็ฝากเพื่อนๆนะคะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วอย่าลืมติดตามบน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะก่อนอื่นนะคะเราจะนำกะปิเนี่ยไปห่อใบตองและนำไปจี่ในกระทะกันก่อนเลยค่ะ กะปิเดี๋ยวเรานำลงไปห่อในใบตองค่ะ กัดหัวกัดท้ายค่ะ เรานำไปจี่ในกระทะกันเลยค่ะกะปิจะได้หอมค่ะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ กะปิเราหอมแล้วค่ะเดี๋ยวนำขึ้นเลย เดี๋ยวพักไว้ให้หายร้อนก่อนเดี๋ยวเราใช้กระทะใบเดิมลวกกุ้งกันก่อนเลยค่ะ เราลวกกุ้งกันต่อเลยค่ะ ให้น้ำเดือดจัดเลยนะคะนำกุ้งลงไปลวก กุ้งเราก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ค่ะ กุ้งสุกแล้วค่ะปิดแก๊สเลยค่ะ เดี๋ยวเราตักขึ้นมาพักไว้ก่อนเลย น้ำกุ้งเราไม่ทิ้งนะคะเราจะเอาเก็บไว้ด้วยค่ะ ซอยหอมแดงกันก่อนเลยค่ะ มะนาวค่ะเดี๋ยวเราหั่นมะนาวเตรียมไว้ก่อน พริกจินดาสีแดง ต่อไปพริกสวนค่ะ เมนูนี้ก็จะเผ็ดจี๊ดจ๊าดนิดนึงนะคะ เรามาเริ่มต้นขยำกันเลยค่ะกะปิค่ะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลย ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าว เราจะใส่ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ กะปิก่อนที่เราจะย่างเนี่ยเราชิมรสชาติแล้วนะคะจะมีรสชาติที่เค็มไม่มากเดี๋ยวเราจะใส่น้ำปลาลงไป1ช้อนค่ะ ตามด้วยมะนาวค่ะ เราขยำมันก่อนเลยค่ะให้กะปิกับน้ำตาลมะพร้าวละลายค่ะ เราจะเติมน้ำต้มกุ้งลงไปค่ะ เราใส่ลงไปสักประมาณ2ทัพพีก่อนค่ะ ขยำต่อ เดี๋ยวเราชิมรสชาติกันก่อนนะคะ ยังมีรสชาติที่เค็มอยู่เดี๋ยวเราจะบีบมะนาวลงไปค่ะ น้ำพริกโจรนะคะเขาก็จะมีรสชาติเปรี้ยวนะคะเค็มตามเผ็ดรสชาติค่อนข้างจัดนิดนึงค่ะ เพื่อนๆก็ชิมรสชาติได้ตามที่ตัวเองชอบเลยนะคะ เมื่อได้รสชาติตามที่เราชอบแล้วนะคะใส่พริกลงไปเลยค่ะ หอมแดง เราใส่หอมแดงเยอะเลยค่ะ กุ้งที่เราลวกไว้ เราก็คลุกเคล้าค่ะ ง่ายๆเลยค่ะเมนูนี้ไม่ยากค่ะ คลุกเคล้าเข้าด้วยกันค่ะเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเรามาจัดใส่จานทานคู่กับผักเลยค่ะ เราตักใส่ถ้วยกันเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะน้ำพริกโจรทานคู่กับผักสดแล้วก็ไข่ต้มก็เป็นหนึ่งเมนูที่วันนี้เสือหิวนำมาฝากกันก็ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วอย่าลืมติดตามบน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะสำหรับวันนี้เสือหิวต้องขอขอบคุณมากและพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ